เช้าวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ปี สองห้าหกหก นะครับ พวกเราลูกๆทุกคนนะครับ ก็ได้มีมติเอกฉันท์ทำ เอ็ม โอ ยู กันว่าเราจะซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้หม่อมแม่กับป๊าไว้ได้ ใช้ขี่ไป ธุระปะปังต่างๆนะครับ เพราะว่าคันเก่ามันเก่ามากแล้วนะครับ รถก็ได้นำส่งมาถึงประมาณ แปดโมงเกือบ เก้าโมงนะครับ คือเช้ามากเลย ตอนนี้หม่อมแม่ก็ได้คุยเรื่องสัญญานะครับ ป๊าก็สำรวจรถมองอยู่ เออ เปิดรถออกมานะครับ เป็นไงล่ะ สวยถูกใจไหมครับ สีนี้ หม่อมแม่ก็เดินเข้ามาสำรวจอีกทีนึง เอ๊ะ รถคันนี้ทำไมไม่เห็น มีกระจกใส่มาเลย อ๋อ เก็บไว้ใต้เบาะก่อน ตอนนี้ก็ดูสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ถามคนขายว่ารถคันนี้จ่ายเงินหรือยัง ถ้ายังไม่จ่ายฉันไม่เซ็นรับนะ เอาไปคืนได้เลย พอรู้ว่าจ่ายแล้วก็ดีอกดีใจนะครับ ทำการ ตัดริบบิ้น เบิกฤกษ์เบิกเนตรนะครับ เอานำรถคันนี้เข้าบ้านเรานะครับ ตัดดีๆนะครับ หม่อมแม่เดี๋ยวจะตัดไปโดนเบาะ เดี๋ยวจะต้องเสียตังค์เปลี่ยนเบาะอีก วันนี้นะครับ ป๊าก็ได้ให้คำแนะนำว่า เอ้ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปเปลี่ยนท่อนะ ใส่อาคาโปวิก แล้วไปแว้นหน้าราชสีมากัน แล้วก็ต้องใส่ล้อมาเชส มันจะได้สวยๆ เพื่อนบ้านสงสัยนะครับ ก็เลยเดินมาดู เอ๊ะ บ้านนี้มันวุ่นวายอะไรกันตั้งแต่เช้าเนาะ หม่อมแม่ก็ ขิงใส่เลยครับ บอกว่าลูกๆซื้อของขวัญวันแม่ให้เป็นไงล่ะ เป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ทีนี้ฉันจะได้มีรถไปแว้น กับกลุ่มชาวแก๊งของฉันสักที แกะพลาสติกเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินสำรวจ หม่อมแม่ก็เดินสำรวจว่าจะแต่งอะไรเพิ่มดีวะ ใส่ล้อมาเชสก็น่าจะสวยดีนะ แต่ทำไมลูกๆมันไม่ใส่มาให้เลยวะ เดินไปเดินมา เอ๊ะ หันมามอง เอ้า กันสะบัดก็ไม่ได้ใส่มานี่ แล้วเวลาฉันนอนขี่มันจะไม่สะบัดแย่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาสั่งใน Shopee เอาตะโกนบอกป๊านะครับ ก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เออหรือป๊าสั่งประกับคันเร่งมาด้วย เออ เวลาบิดจะได้ไม่ต้องบิดเยอะ นี่นะครับ ก็ เป็นรถประจำตำแหน่งคันใหม่นะครับ ของหม่อมแม่กับป๊าเอาไว้ใช้นะครับ พวกเราลูกๆรักป๊ากับแม่ทุกคนนะครับ